เป็นเพื่อนเขามาขอ เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ขอลูก ขอลูกกลับไปก็ได้ลูก
จะมาขอพรค่ะ ขอพรเรื่องงานค่ะ เคยค่ะ เคยเคยมาขอพรแล้วได้
ตอนปีห้าห้าเก้าทุกคนเนี่ยมา อาจารย์ก็เอ้ยอยากมาเนาะแต่ว่าในใจลึกๆเดี๋ยวก็ยังไม่ค่อยเชื่อ แต่พอได้มาแล้วเนี่ยวันที่เก้าเดือนเก้าปีก่อนมาสัมผัสแล้วเราแบบ รู้สึกได้ว่าไอ้ไข่เนี่ยเป็นผู้ให้เป็นจิตโพธิสัตว์ ซึ่งอาจารย์มีความเชื่อแบบแบบนั้นนะคะ ก็ก็เลยมาเรื่อยๆแล้วชีวิตก็ดีขึ้นแล้วคณะแฟนเพจก็มีโชคมีลาภแล้วก็เลย มาทุกๆเดือนสัญญากับไอ้ไข่ไว้ถ้ามีเวลาจะมาทุกๆเดือนค่ะ
ชื่อพี่ตาลนะคะ รามาวดีเย็นเสมอค่ะ ตอนนี้ก็จะประกอบอาชีพเป็นธุรกิจส่วนตัวตกแต่ง built-in นะคะ เป็นตกแต่งภายใน เอ่อห้าถึงเจ็ดปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ค่ะจำได้จำได้ดีเลย <laughs> มันจะเป็นช่วงจุดเปลี่ยน ตอนนั้นประมาณปีห้าแปดอย่างเงี้ยค่ะ ในความรู้สึกว่าชีวิตหน้าที่การงานจะลุ่มลุ่มดอนดอนมาก แล้วก็จะประสบกับปัญหาทางธุรกิจที่ทำ จนแบบตอนนั้นพี่สาวก็เลยบอกว่าแบบเหมือนจะเจอทางตันค่ะ
ชีวิตตอนนั้นกับตอนนี้แตกต่างเยอะเลยครับ ถ้าอย่างเมื่อก่อนถามว่าเมื่อก่อนทำอะไรใช่ไหมครับ เมื่อก่อนก็คือจริงๆอ่ะคือทางทางบ้านผมมาเป็นเป็นชาวสวนครับ ผมเป็นลูกชาวสวน ครับที่บ้านจะทำเกี่ยวกับสวนกาแฟแล้วก็สวนยาง ครับเราก็มี เอ่อความ ทะเยอทะยานอยากจะทำเป็นแบรนด์กาแฟเป็นของตัวเองบ้างครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำ คือคือมันด้วยด้วยหนึ่งอายุเรายัง ยังไม่ถึงด้วยบางตอนนั้นครับ ประมาณตอนนี้ก็ย้อนกลับไปก็ยี่สิบต้นๆครับ แต่ว่าช่วงวัยรุ่นนะครับ อยากจะมีโน่นนี่นั่นครับ แต่ว่า ด้วยตอนนั้นคือถ้าเกิดทำเหมือนที่คิดต้องใช้ทุนเยอะมากครับ ก็เลยไม่ได้ทำไปครับ
พี่สาวก็มาขอพรที่วัดเจดีย์ไหมมาขอพรกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ไหม ตัดสินใจมาเลยค่ะ มาขอพร มาขอ ขอบอกตาไข่บอกว่าขอให้ให้มีลู่ทางในการทำมาหากินตอนนั้นจะทำเกี่ยวกับตกแต่ง built-in เนี่ยค่ะตกแต่งภายในเป็นงานตกแต่งครั้งแรกแค่ไม่ไม่ไม่ถึงสิบห้าวันนะคะ รู้สึกว่าก็มี มีงานเข้ามาแล้วก็เหมือนได้ได้ประสบความสำเร็จกับงานล็อตแรกไปดีใจดีใจจนสุดแบบกอดแฟนบอกว่า คืองานเนี้ยมันเหมือนชุบชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
เบื้องต้นเลยแบบเริ่มแรกที่ทำให้เราแบบเอ้ยเริ่มลึกเข้ามาถึงการการบูชาการศรัทธา คือเมื่อก่อนผมเรียนเรียนราม ครับพอเรียนรามเนี่ยเราเป็นคนในพื้นที่ครับ ทีนี้เนี่ยถามว่าไอ้ไข่มีมีมีชื่อแล้วหรือยังตอนนั้นคือมี มีมีชื่อเป็นที่รู้จักอยู่บ้างแล้วครับพอเราไปไปรามเนี่ยมันจะมีรุ่นพี่เขาที่ทำเกี่ยวกับอาชีพค้าขายครับขายพวกเสื้อผ้าขายอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งหน้ารามทั้งตะวันนา ครับเขาก็เลยฝากเราให้เรามาช่วยเช่าไอ้ไข่ไปให้อย่างเงี้ยครับ ไอ้เราก็คือไม่ได้แบบคือมันมันเราก็ไม่ได้แบบจะแบบบูชาศึกษาจึงแบบจนถึงขนาดนี้ตอนนั้นนะครับ
ครับ
ก็เช่าไปให้เช่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆกลายเป็นว่า จากหนึ่งคนสั่งกลายเป็นสองคนสั่งสามคนสั่งมีคนสั่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
อืมครับ
ก็คือเหมือนกับพี่ๆเขาจะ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 สัมผัสได้ครับว่าคือตั้งแต่บูชาไอ้ไข่คือยอดขายยอดยอดขายของเขาจะดีขึ้น จะดีขึ้นเรื่อยๆครับก็มีการสั่งมาเรื่อยๆครับก็เลยกลายเป็นว่าพอมันหมดจากวัดจากราคาปกติสี่ร้อย ห้าร้อยหมดจากวัดแต่ความต้องการมันยังมีความต้องการที่พี่ๆเขายังอยากได้เนี่ยยังมีอยู่กลายเป็นว่าเราก็ต้องมาหาเช่า
ครับ
ครับมาหาเช่าจากชาวบ้านที่เขาเคยเช่าไปในราคาวัดครับซึ่งบางคนก็ให้ราคาทุน
ครับ
แต่ถ้าเกิดมีคนที่พี่ๆเขาต้องการเฮ้ยอยากได้รุ่นนี้เลยเจาะจงมาอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันหาไม่ได้เราก็ต้องไปขอถามแต่ว่าพอไปถามเขาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแบ่งให้กันนอกจากว่า เราไปขอเช่าเขาในในราคาที่เขาพอใจครับถึงจะมีการแบ่งให้กันครับพอเอาไปให้พี่ก็จะมีสินน้ำใจมาให้เรานิดๆน้อยๆก็เริ่มมีการศึกษาขึ้นเรื่อยๆ
ก็คือในตอนนั้นน่ะมันไอ้ไข่วัตถุมงคลเนี่ยมันดังไปแล้วแต่พี่แบงค์ไม่รู้จักเลยใช่ไหมครับแบบไม่ได้ไม่ได้ค่อยใส่ใจ
ครับ ครับ คือคือถามว่ารู้จักไหมรู้จักแต่ไม่ได้แบบไม่ได้ใส่ใจว่าเอ้ยเรา
ครับ
คือคือไม่เคยคิดนะว่าตัวเองจะมาเปิดร้านวัตถุมงคล
ครับ
ซึ่งถามว่าถ้าบอกตรงๆแบบแบบแบบแมนๆเลยนะ ไอ้ไข่วัตถุวัตถุมงคลไอ้ไข่อะผมรู้ทุกรุ่นแต่ถ้าเป็นสายพระสายเกจิผมแทบไม่รู้เลยครับไม่รู้เลยก็คือเราเราเราไม่ได้แบบคิดว่าเราจะมาทำ
อืม
เอ่อเกี่ยวกับให้เช่ารับเช่าให้เช่าวัตถุมงคล ครับ
ก็กลายเป็นการเริ่มแรกเนี่ยเกิดจากการแค่แบบรับหิ้วให้
แล้วอยู่
จุดเปลี่ยนอ่าจุดเปลี่ยนคือแบบอยู่ๆเราก็เป็นเจ้าของร้านพระไปเลย
อ่านิดเดียวเองครับ <laughs> ใช่ครับ
แต่เหมือนทุกครั้งที่จะต้องเหมือนตัดสินใจอะไรที่มันเป็นสิ่งสำคัญนะคะก็ขอพรขอบอกว่า คืนนี้ขอให้มาเข้าฝันขอให้มาแบบช่วยดลจิตดลใจให้พี่คิดถูกทำถูกค่ะ แล้วก็สิ่งที่เลือกเก้าสิบเก้าเลยนะคะถูกค่ะ ด้วยหัวใจที่ที่ศรัทธาในบารมีของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์สำหรับพี่มันเลยเกิดปาฏิหาริย์หลายครั้ง
อืม
ค่ะ
ก็คือพี่ตาลเนี่ยมั่นใจแน่นอนว่าสิ่งเนี้ยเกิดจากไอ้ไข่
มั่นใจค่ะแม้กระทั่ง วันนี้ที่พี่ได้สร้างรีสอร์ทที่นี่ได้ก็เพราะบารมี ของไอ้ไข่ค่ะ
มีอยู่เคสหนึ่งที่ผมขอ ขอใหญ่เลยล่ะครับขอขอเยอะอยู่รอบนั้นบนบานปีโป้เชคไป หนึ่งพัน กว่าขวด
อืม
ครับแต่ว่าไอตอนที่ขออะคือเราไม่คิดว่ามันจะได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นการหยิบฉลาก
อ่า
นึกออกไหมครับการหยิบฉลาก
ครับ
ซึ่งการจะหยิบฉลากได้ชื่อเราเราต้องไปไปแข่งกับคนพันกว่าคนนะครับ
กี่คนครับตอนนั้นหยิบฉลาก
พันกว่ารายชื่อมั้งครับเอ้ยไม่ใช่พันกว่าเยอะๆอยู่ครับเกือบหมื่นเลย
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาคัดมาแค่ประมาณยี่สิบกว่าคนนะครับ ซึ่งเราขอให้เราติดหนึ่งในนั้นไปด้วยครับแต่ว่าแค่แค่ขอให้ติดหนึ่งในนั้นไปนะแต่มันดันติดมาถึงสามชื่อ
ครับ อืม
ครับที่เป็นชื่อของเรา
ครับ
ซึ่งถามว่ามันเกินเป้าจากที่เรานั้นไปครับแต่ก็มาจากการขอให้ใคร
ครับ
ครับ
มีของพี่จะมีไหว้ทุกวัน สวดมนต์ด้วยด้วยคาถาของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ทุกวัน ขอพรทุกวันค่ะ ตอนเช้าก่อนที่จะเริ่มต้นวันใหม่ที่พร้อมที่จะเข้าทำงานค่ะ ไหว้ขอพร ก่อนที่เราจะสวม มีขอมีบอกค่ะ ยกมือไหว้ แล้วมาถึงที่ทำงาน มีค่ะ มีไหว้อีกอันนี้จะเป็นหล่อลอยนะคะ รุ่นแรกของปีสี่หกค่ะ เป็นเนื้อโลหะมันมันมีคุณค่าแล้วก็ทางจิตใจพี่พี่มากค่ะ
อืม ครับก็คือมีคนมาขอซื้อก็ไม่ยอมแล้วตอนนี้
ค่ะ ไม่ยอมแล้วเพราะว่าสิ่งที่พี่ได้อะมันมากมายเหลือเกิน
สมมติห้าแสนไม่ขาย
ไม่ค่ะ <laughs> ร้านหนึ่งตอนนี้ก็ไม่ค่ะ
ล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งไม่ขายโอเคครับโอเค
อยู่ด้วยแล้วเหมือนอุ่นใจเหมือนมีมีท่านคอยช่วยเหลือค่ะ
คือถ้าแบบแพงจริงๆก็เป็นรุ่นหนึ่งปีสองหกเป็นรุ่นแรกเลยของวัดเจดีย์แต่ถ้าฮอตเลยจริงๆฮอตที่ขายดีตอนนี้ก็ถ้าเป็นน่าจะเป็นณวันนี้นะน่าจะเป็นรุ่นผมเคยขายหลักหลายแสนแต่ไม่ถึงหลักล้านทีครับ
ณตอนเนี้ยรุ่นแรกราคาสูงมากแล้ว รุ่นสองก็ตาม step เมื่อวานนะอันนี้เลยผมมีอยู่รุ่นสองที่ใช้อยู่ เมื่อวานรุ่นสองเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว ผมเช่าอยู่หมื่นกว่าบาท เมื่อวานเพื่อนบอกว่าเอาหกหมื่นโอ้โหทำไมแพงจัง